สนับสนุนโดย บริษัท TPI Polene Power จำกัดมหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับ รายการเปิดโลก TPI ฉบับเกษตรอินทรีย์ นะครับ พบกับผมนะครับ บัณฑิตอนุรุตนะครับ ผู้ดำเนินรายการ นะครับ วันนี้ ก็จะได้นำสาระสำคัญนะครับ องค์ความรู้ต่างๆ ในแวดวงเกษตรนะครับ มาเล่าสู่ให้พี่น้องเกษตรกรไทยรับทราบนะครับว่า สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับทาง TPI ของเรานะครับ ก็ได้เขาเรียกว่าสรรสร้างนะผลิตภัณฑ์ดีๆ ออกมาให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยครับ ได้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการ ปลูกพืชนะครับ มีตั้งแต่การเตรียมดินจนถึงนะครับทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์นะครับ ตั้งแต่การทำให้สัตว์มีความสมบูรณ์ หรือการป้องกันนะครับเขาเรียกว่าบริหารจัดการโรงเรือนนะครับ รวมถึงนะครับภาวะเศรษฐกิจเขาเรียกภาวะโรคระบาดที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันทั่วโลกเลย รวมถึงประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นที่นะครับ เขาเรียกว่า เป็นปัญหาอยู่ณวันนี้นะก็มีตัวป้องกันนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มรักสุขภาพของ TPI เราก็ผลิตขึ้นมานะครับ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายเรารวมถึงป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะครับผม นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ จะมาเล่านะครับ นำ องค์ความรู้สาระสำคัญนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะขึ้นไปที่ทางภาคเหนือนะครับ เกี่ยวกับการนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าสัตว์เศรษฐกิจ นะครับ ที่น่าอนาคตน่าจะมาแรงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เขาเรียกว่า มูลค่าต่อตัวเนี่ยสูงมากนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ ผมปัญหาการจัดการเนี่ย ไม่ได้เหมือนสัตว์เศรษฐกิจตัวอื่นนะครับ แล้วรวมถึงนะครับเขาเรียกว่าตลาด ยังมีความต้องการมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจาก คุณอรรถพลเตียวเยนะครับผู้เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญในการดูแลพื้นที่ทางเขตเหนือตอนบนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณอรรถพลนี่ดูแลในเขตไหนบ้างครับไหนลองเล่าให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบนะฮะ
อ๋อถ้าตัวผมก็จะดูแลในส่วนของ เขตที่จังหวัดแพร่น่านพะเยาเชียงรายลำปางครับ
ครับ อ๋อแพร่น่านพะเยาเชียงรายลำปางนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะปลูกเขาจะโซนพวกนี้ที่พูดมานี่เป็นลักษณะภูมิศาสตร์คือเป็นเขาเป็นเนินเขานะครับการเขาเรียกว่าพื้นที่ถือครองต่อคนเนี่ยน้อยมากนะครับเฉลี่ยไม่ถึง5ไร่ภาษีนะครับคนแถวโซนที่ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ
เขาใช่ครับ
เขามีการเกษตรที่ส่วนใหญ่จะน่าจะเป็นไม้ผลถูกไหมฮะ
ไม้ผลครับ
ครับเป็นพวกลำไยลิ้นจี่
แล้วก็ ลำไยใช่ครับลำไยลิ้นจี่แล้วก็จะมีเป็นพวกพืชไร่ก็จะเป็นพวกข้าวโพดเป็นหลัก
ครับผม อ๋อพืชไร่ก็เป็นข้าวโพดเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ระบบของการ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าปลูกแบบอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก
น้ำฝนใช่ครับน้ำฝน
คือระบบชลประทานยังพอมีไหมหรือ
มีครับมีในพื้นที่แบบเป็นอำเภอพวกอำเภอเมืองพื้นราบอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นอำเภอพื้นราบในระบบชลประทานก็คือถามว่า แตกต่างจากภาคอื่นภูมิศาสตร์มันด้วยภูมิศาสตร์ที่มันแตกต่างกันมันเป็นภูเขาเพราะการเกษตรส่วนใหญ่เขาจะรอเขาเรียกว่าอาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับพอฝนตกมาทีก็จะมีการเกษตรทีหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ระหว่างที่เขาเรียกว่าทำการเกษตรที่เป็นไม้ผลก็ดีนาข้าวก็ดีก็ยังมีการเลี้ยงปศุสัตว์บ้าง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ การเลี้ยงปศุสัตว์ก็เป็นลักษณะของครัวเรือนเป็นหลัก
ครัวเรือน
ถูกไหมฮะส่วนใหญ่เขาเลี้ยงอะไรครับส่วนใหญ่
ใช่ครับ ก็จะมีพวกถ้าเป็นครัวเรือนก็จะมีพวก สุกรนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกวัว
วัวกับสุกรอ่าฮะ
แล้วก็แพะครับ
แพะโอ้แพะนะครับ แพะนี่ก็คือเลี้ยงเป็นแบบ เขาเรียกว่า ขายตามชุมชนหรือขายตามเขาเรียกขายส่งฮะ
อ๋อก็มีทั้งสองแบบครับแต่ว่าลูกค้าที่ผมเข้าไปก็จะเป็น ขายเป็น เป็น ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
อ๋อนี่ครับวันนี้ที่ผมพูดถึงเรื่องแพะเนี่ยก็คือ เศรษฐกิจตัวใหม่สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่เลยครับเพราะว่าตัวคือตลาดยังมีความต้องการสูงนะครับ มันเป็นตัวเขาเรียกว่า สัตว์ตัวไม่ใหญ่มากมันสามารถเลี้ยงในห้วงเวลาที่สั้นแล้วได้มูลค่าสูงแล้วพื้นที่ในการเลี้ยง
ใช่ครับ น้อย
ไม่ต้องเยอะ
ใช่ครับ
คือไม่ต้องมีพื้นที่ที่จะต้องไปปล่อยให้มันเดินนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้นำนะครับเกร็ดความรู้หรือองค์ความรู้ที่สินค้าของ TPI ครับที่จะไปใช้ในการเลี้ยงแพะนะครับ ใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัตินะครับและมูลค่าแพะต่อตัวนี้เป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณอรรถพลจะได้มาเล่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
เกษตรกรท่านนี้อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ครับ
ผมอยากรู้ว่าไอ้ลูกพันธุ์เนี่ยขายแล้วขายไปให้ใคร
ขายให้กับเกษตรกรลูกเป็นเหมือนลูกฟาร์มในจังหวัดนะครับ
หรือ อ๋อยังเลี้ยงอ๋อก็คือขายต่อให้กับลูกฟาร์มในจังหวัดอยู่
ใช่ครับใช่
ขายทั่วพื้นที่แพงไหมครับต่อตัวหนึ่ง
ถ้าพันธุ์นี่ผมเท่าที่ดูมาแกจะแกบอกว่าประมาณสัก3 เดือนนี่ก็สัก30,000ได้มั้งครับมันเป็นเลือดมันที่ผมเข้าไปมันเป็นเลือดร้อยอะครับ
เอาเฉพาะตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหม30,000
ไอตัวลูกมัน นะครับ ตัวลูกที่มันได้ประมาณสัก3 เดือนนะครับ
แต่ไม่ถ้าลูก3 เดือนนี่ไม่ถึงราคาประมาณนั้นไม่น่าจะสูง
เออเหมือนเลือดมันเลือดร้อยอะครับมันจะ
ขายเลือดร้อย
ใช่ครับ
คำว่าเลือดร้อยก็คือเอาง่ายๆว่า ความเขาเรียกว่าเขาถ้าภาษาทางวิทยาศาสตร์ก็คือมีความเต็ม 100% สามารถที่เอาไปขยายต่อ แล้วเขาเรียกว่ารุ่นถัดไปอ่ะมันจะไม่ได้ด้อยคุณภาพคือจะตรงตามสเปคทั้งหมดเลยนะครับ
ลักษณะ ครับ
100ก็เอาไปขยายต่อก็จะได้100ต่อ
ครับ
ครับคือถ้าเริ่มไม่ถึง100เนี่ยมันเวลาไปขยายมันก็จะไม่ลดลงเรื่อยๆถูกไหม
ใช่ครับ
เขาจำหน่ายแต่เลือดร้อย
เออ
ถูกไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นฟาร์มจำหน่ายเฉพาะเลือดร้อยอย่างเดียวเลย
ครับ คือ เกิดมา3 เดือน ขายเลย
ครับ3 ถึง 4 เดือนแล้วครับ
คนเอาไปเลี้ยงต่อก็เอาไปขุนหรือเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อ
เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าเป็นตัวผู้เขาก็จะหาเอาไปไว้ เอาไปเป็นเขาเรียกอะไรจ่าฝูงเนาะถ้าแพะก็จะมีจ่าฝูงตัวนึงอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นตัวผู้
ก็คือเขาผลิตเอาพ่อพันธุ์ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียวนะครับ แล้วเอาไอ้คนที่ซื้อก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อไปสร้างลูกหลานถูกไหมเพื่อเอาไปเอาลูกแล้วเอาไปเลี้ยงขุนขยายต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าโรงเชือดเองนะครับ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ตัวแม่เขาจะ แบบว่าถ้าเป็นตัวเมียเขาจะยินดีมากเลยครับถ้าเป็นตัวเมีย
อ๋อ
เพราะว่ามันเอาไป ทำเป็นแม่พันธุ์ได้หลายข้อกว่า
อ่าฮะครับ
ใช่ครับถ้าพ่อพันธุ์นี่ส่วนใหญ่เขาจะ ถ้าเลี้ยงได้โตแล้วเขาก็จะเชือดขาย
อ๋อคือเอาตัวแม่ครับตัวแม่มันจะได้คือซื้อหนึ่งตัวอาจจะถ้าแจ็คพอตได้ตัวแม่อีกก็จะได้ตัวแม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายเพิ่มไปอีก
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าประชากรเพิ่มมากขึ้นแต่หากเป็นตัวผู้มันก็ไม่ขยายได้แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะปี คือตัวผู้มันไม่ออกลูกนั่นเองนะครับเนาะ ครับตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับเรากลับมาที่คุณเกษตรกรท่านนี้ชื่ออะไรฮะเมื่อกี้ลืมถามเลย
ผมเรียกแกพี่เจมส์เนาะครับ
พี่เจมส์คุณเจมส์อยู่ที่แพร่เนี่ย เขาไปรู้จักสินค้าTPIยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย
เออแกเป็น แกเป็นคนที่ใช้ไอ้ตัวสินค้าTPIก็จะแกใช้ซินไบโอติกอยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นของผลิตตัวอื่น
เนี่ยเขารู้จักได้ยังไงฮะเขารู้จักเลย
แกก็เข้าไป ดูในออนไลน์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันมีซินไบโอติกของ
อืม
TPI เนาะอะไรเงี้ยครับแกก็เลยแบบสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาให้ เข้าไปแนะนำอะไรเงี้ยครับ
แล้วแกรู้ไหมฮะซินไบโอติก TPI มันคืออะไรหรือแกรู้มาก่อนแล้วว่านี่คือจุลินทรีย์ช่วยย่อยนู่นนี่หรือแกศึกษามาแล้ว
แก ใช่ครับ แกมีการแกศึกษาไว้แล้วครับว่าซินไบโอติกใช้ทำอะไรอะไรครับแกเลย เวลาใช้ก็เลยมีความเข้าใจอย่างดีเลยครับ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นแกจะต้องมีการประสบปัญหาอะไรบางอย่างแน่ในฟาร์มแกถึงจะต้องมีการศึกษาหาสินค้าพวกนี้เข้าไปใช้ในระบบเคยถามเขาตรงนี้ไหม
แกบอกว่าจะเป็นพวกเรื่องของท้องอืดแพะไม่ค่อยกิน
อ๋อ นี่ครับ คุณเจมส์ที่หันมาใช้สินค้า TPI นะครับซินไบโอติกเนี่ยก็เพราะว่าปัญหาเริ่มแรกที่เขาเลี้ยงอยู่ไอ้แพะนี่กินผักกินหญ้ากิน
กินหญ้าครับ
ไม่ได้กินอาหารข้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ทำให้เขาท้องอืด
ใช่ครับ
แล้วเขากำลังหาว่าสินค้าตัวไหนที่ช่วยในการท้องอืดลดการท้องอืดของแพะได้ถูกไหมเขาก็เลยศึกษาแล้วศึกษาไปศึกษามาค้นไปค้นมาเจอสินค้า
ใช่ครับ
TPI นะครับก็ได้สั่งซื้อเข้าไปใช้
ใช่ครับ
นะครับ นานแล้วนานหรือยังที่เขาเริ่มใช้
ประมาณสัก7-8 เดือนได้แล้วครับ
โอ้ย้อนกลับไป 7-8 เดือนเลยนะครับที่เรามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนั่นคือ ผลสัมฤทธิ์ที่เขาจะเกิดขึ้นนะครับโดยที่เขาตัดสินใจที่นำสินค้า TPI เข้าไปใช้ในการเลี้ยงแพะ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ที่เขามีอยู่
ที่เขาเลี้ยงอยู่ประมาณสัก40กว่าตัวเนี่ยครับใน
พ่อแม่หมดเลย
รวมตัวที่มันคลอดมาใหม่ด้วยครับ
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขามีเยอะไหม
ประมาณสัก30ได้ครับ
โอ้30เลยนะนี่ผลิตแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียว
ใช่ครับใช่
ก็คือไอ้ขายได้ลูกออกมานี่ก็คือขายไปต่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับ ปัญหาที่เขาเกิดเขาก็พยายามค้นหาแนวทางแก้นะครับแนวทางแก้ TPI ก็ไปเจอเขาเจอ TPI ก็คือตัวเลือกที่เขาจะต้องนำไปใช้นะครับ
ครับ
ช่วงหน้านะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่เลี้ยงแพะนะครับ หรือสัตว์อื่นๆที่ใกล้เคียงกันเลยครับก็ดีที่เป็นกีบนะฮะสัตว์กีบเนี่ย นะครับเราจะมารับฟังว่าเทคนิคหรือวิธีการหรือการนำไปใช้สินค้า TPI มันเกิดขึ้น ผลประโยชน์ที่ได้คืออะไรแล้วมันทำไมเขาถึงตัดสินใจใช้ตัวนี้ นะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าของ TPI นะครับ หาซื้อนะครับได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่เป็นร้านอาหารสัตว์นะครับ หรือตามกลุ่ม Modern Trade นะครับไม่ว่าจะเป็น Global House นะครับซึ่งตอนนี้มีเกือบทั่วประเทศแล้ว ไทยวัสดุ แล้วดูโฮมบางพื้นที่บางจังหวัดนะครับหรือถ้าใดไม่สะดวกเลยก็สามารถเปิดในเว็บไซต์เข้าไปที่ TPI ออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับของส่งตรงถึงบ้านนะแล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกวิธีการใช้สินค้า TPI กันครับพักกันสักครู่ครับ เข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับเปิดโลก TPI ฉบับเกษตรอินทรีย์นะครับเมื่อกี้เราค้างกันที่ การใช้สินค้าของ TPI นะครับคุณเจมส์นะครับเขาประสบปัญหาในเรื่องของแพ้ท้องอืดนะครับ แล้วก็ศึกษาอยู่นานเลยก็ได้ตัดสินใจใช้สินค้า TPI ชื่อว่าซินโบติกนะครับซึ่งย้อนไปประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วนะครับทีนี้กลับมาถามทางคุณอรรถพลหน่อยฮะว่า ไอสิ่งที่ทำให้แพ้ท้องอืดเนี่ยเขาให้กินอะไรฮะเขาให้กินอะไรตอนนั้น
เอา เขาให้กินก็จะเป็นพวกหญ้าหวานกับหญ้าจักรพรรดินะครับ
หญ้าหวานกับหญ้าจักรพรรดิ
ใช่ครับโดยทางฟาร์มเองเขาปลูกไว้เองนะครับ
อ๋อเขาปลูกไว้เองนะครับไอ้แพะนี่มันเลี้ยงเป็นยังไงฮะลักษณะของโรงเรือนเป็น
เป็นคอกครับคอกยกสูง
คอกยกสูงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็หมายถึงว่าขังมาอยู่ในนั้นเลย
ใช่ใช่ ก็จะมีปล่อยมาบ้างนะครับแต่ว่าจะไม่ปล่อยหน้าฝนเพราะว่าเรื่องส่วนใหญ่หน้าฝนจะมีปัญหาเรื่องพวกพยาธิอะไรนี้ครับ
อ๋อคือแพะนี่อาจจะเป็นสัตว์สะอาดหน่อยนะฮะ <laughs> เขาเลี้ยงมันคอกยกสูงนะครับแล้วให้ขี้เอาโทษทีนะฮะให้ถ่ายมูลลง
ข้างล่าง
นะครับข้างล่าง
ใช่ครับ
แล้วก็คุณเจมส์ไปเกี่ยวหญ้าหวาน อะไรไอ้หญ้าจักรพรรดิเอามาให้เขาเช้าเย็น
ใช่จักรพรรดิใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นสัตว์ที่สบายมากเลยครับแล้วก็กิน
กินใช่ฮะ
ไปกินมาท้องอืดนะครับก็เลยเอา TPI เข้ามาช่วย
ใช่ครับ
8 เดือนที่แล้วนี่ใช้ TPI ละเริ่มใช้ TPI จนถึง8เดือนนี้ ใช้ยังไงครับ TPI ไอซินไบโอติก TPI เนี่ย
อ๋อก็ของแกจะใช้ซินไบโอติกนะครับผสมก็ ประมาณสัก50 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตรนะครับให้กินเช้าเย็นครับ
ก็คือเอาไปใส่ในน้ำ
ใช่ครับผสม
ให้แพ้กิน
ใช่
กินช่วยในเรื่องของการย่อยถูกไหม
ย่อยใช่ครับ
ครับเช้าเย็นเลย
เช้าเย็นครับแล้วก็ใช่ครับทุกวัน
ทุกวัน อ๋อ ก็คือแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ก็แพะแบบมันท้องอืดไม่เจอแล้วท้องอืดอะไรเงี้ยกินอาหารดีขึ้นแล้วก็กลิ่นพวกกลิ่นมูลอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นส่งกลิ่นเท่าไหร่นะครับ
อืม นั่นไหนความว่าถ้าตามหลักก็คือเขาให้กินซินไบโอติกเนี่ย เพื่อไปช่วยกระบวนการย่อยนะครับพอมันย่อยเสร็จไอ้หญ้าที่เขาให้กินมันอาจจะเกิดการกระบวนการหมักที่เป็นแก๊สทำให้ท้องอืดนะแพะมันท้องอืดได้แต่ไอ้ตัวถ้าเติมจุลินทรีย์ที่เป็นระบบที่เติมไปในน้ำให้แพะกินเนี่ยมันก็ไปช่วยอยู่ในระบบการย่อยนะครับการเกิดแก๊สไม่มี นะครับการท้องอืดไม่มีนะครับแล้วที่สำคัญคือ จุลินทรีย์ย่อยอาหารได้สมบูรณ์การดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่นะครับปัญหาของมูลที่ถ่ายออกมา ก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนไม่เหลว
เป็นก้อนใช่ครับ
ครับไม่มีกลิ่น
กลิ่นใช่ครับกลิ่นน้อยลงนะครับ
ครับ ครับผม นี่คือข้อดีนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวแพะนะครับณวันนี้ณวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับปัญหาเรื่องท้องอืดของเขาไม่เจอเลยนะครับทางคุณเจมส์ค่อนข้างที่จะมั่นใจในสินค้าของ TPI
ใช่ครับ
นะครับเกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงสัตว์คล้ายเคียงกันนะครับหรือแพะนะครับ สามารถหาซื้อตัวซินไบโอติก TPI ไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้นะครับหลายเทปที่อัดมาเนี่ยส่วนใหญ่ใช้แต่ซินไบโอติก TPI เลยนะครับในการใช้ในกระบวนการย่อยนะครับในระบบตัวสัตว์ย่อยดีกินดีสารอาหารได้ดีสัตว์โตไวแล้วสร้างภูมิคุ้มกันไม่เป็นโรคครับนี่นะครับคุณเจมส์ก็ยังใช้สินค้าของ TPI อย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับยังใช้อยู่ครับ
นี่ใช้ในพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วในส่วนตัวอื่นเนี่ยได้มีการแนะนำเพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
เออหลักๆที่เลี้ยงบนคอกแพะที่เลี้ยงบนคอกจะเจอก็จะเป็นพวกปัญหาแบบ มันซนบ้างอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นแผลอะไรเงี้ยบ่อยๆใช่ครับ
อ๋อมันซนแล้วมันเป็นแผลคือมันเป็นคอกเนาะมันก็เป็นสี
ใช่
มันก็คอกมันคงไม่ได้คอกอาณาจักรใหญ่หรอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันก็จะเป็น
ก็มัน คอกหนึ่งไอ้ล็อกหนึ่งใช้กี่ตัวหรือ
ประมาณสัก7-8ตัวได้ครับ
โอ้ล็อก7-8ตัวมันก็เหมือนมาว่าอยู่กันหนาแน่นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะครับก็เกิดปัญหาเรื่องของผิวหนังของแพะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราได้ให้เขาใช้ตัวไหนครับ
ก็จะมีตัวเป็นตัวนี้ครับเป็นผงพ่นเหลืองครับ
อ๋อผงพ่นเหลืองนะครับ
ก็จะ
ถ้ามันเป็นแผลได้ใส่เลย
ใส่ได้เลยครับตัวนี้จะช่วยทำให้แห้งเร็วและ
อ๋อแห้งเร็วแล้วเขาใช้ยาบงยาม่วงอะไรไหมเหมือนวัวไม่มีไหมสมัยก่อนอะ
ใช่ครับ แกไม่ใช้ครับแกใช้ไอโอดีนแทน
อ๋อจะใช้ไอโอดีนนะครับ <laughs> ก็เลยหันมาให้ปรับเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ผลพ่นเหลือง
เป็น ใช่ครับ
ก็คือเวลามันเกิดแผลก็โปะไปได้เลย
โปะได้เลยครับ
แผลก็จะแห้งภายในไม่เกินผมให้เลยนะไม่เกิน3วัน2วัน3วันจบเลยครับแผลจะแห้งมันจะช่วยในเรื่องของการเวลาแผลมันแห้งนะครับมันจะป้องกันไม่ให้ไข่แมลงวันเลยเชื้อโรคอะไรเข้าไปตามแผลได้ไอ้ตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติทำให้ประสานงานประสานแผลนะครับแผลได้แห้งไวและตกสะเก็ดได้ดีนะครับผมเรื่องไอ้ตัวถ้าเป็นที่เขาใช้อยู่ก็คือไอโอดีน
ไอโอดีนใช่ครับ
ไอ้น้ำมันเป็นน้ำอ่ะยังมันก็แค่ประสานทำให้แผล นะไม่มีเชื้อโรคเข้าแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้แผลแห้งนะครับถูกไหมฮะตรงนี้ได้แนะนำเพิ่มเติมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ส่วนอีกตัวหนึ่งไอ้ที่แนะนำไอ้ถ้าทำไมเป็นโรคกีบเนี่ยหรือปัญหาโรคกีบมันเจอไหมแพะ
โรคกีบเอ้ยไม่ค่อยเจอครับเพราะมันเลี้ยงอยู่ข้างบนเลยนะครับ
อ๋อมันเลี้ยงอยู่ข้างบนเพราะว่าเท้าไม่ได้ไปสัมผัสดิน
ใช่ครับ
อ๋อคือหน้าฝนนี่ห้ามปล่อยเลย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเขากลัวเรื่องของ
พยาธิ
พยาธิ
ใช่ครับ
แล้วปัญหาเรื่องเชื้อโรคที่อยู่ในดิน
ก็
ถูกไหม
ใช่ครับกลัวกลัวเรื่องนั้นซะส่วนใหญ่
อ๋อ ก็คือเลี้ยงแบบดีเลยเขาเป็นพ่อพันธุ์อย่าลืมนะเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเขาไม่ได้เลี้ยงแบบปล่อยถ้าเลี้ยงแบบปล่อยเนี่ยจะปัญหาจะเกิดเหมือนวัวเลยเป็นโรคเท้ากีบนะครับจะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง
เลี้ยงดีเลี้ยงจะ
ตีนเท้าเขาบวมถูกไหมเท้า
เท้าใช่ครับ
แล้วจะประสบปัญหาตรงนี้เขาตัดปัญหาให้เกิดไม่ให้เกิดไม่ปล่อยลงเลยในช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าร้อนจะมีปล่อยลงบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ ไอตัวไมโครน็อกเราก็ได้แนะนำให้เขา
แนะนำไปอยู่เพราะว่าเวลามูลมันถ่ายลงข้างล่างเนี้ยครับมันก็จะแบบอาจจะ
มีเชื้อ
มีเชื้อโรคอยู่ข้างในในดินอะไรเงี้ยครับแบบ
อ๋อ ครับ
มันก็แบบเอาตัวในไมโครน็อกเนี่ยไปช่วย
อ๋อไปหว่าน
ป้องกันไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ป้องกันไว้ไม่ให้มัน
เกิดการ
ไม่ให้เกิดโรคแหละ
ใช่ครับ
นะภาษาเนี่ยคือไม่ให้เกิดแหล่งกำเนิดโรคนะครับ ก็มีเมื่อกี้มีซินไบโอติกนะครับมีผงข้นเหลืองในป้องกันแผลแล้วนะ แล้วไมโครน็อกนะครับไอตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ไอตัวนี้นะครับ
เป็น ฮูปการ์ดครับ
ฮูฟการ์ดนะได้ แนะนำเขาไหมฮะไอตัวฮูฟการ์ด
แล้วได้แนะนำไปแล้วครับเพราะว่า
อืม
โดยปกติมันก็จะมีแมลงอะไรมารบกวนอยู่แล้วนะครับในคอกพวกที่มันมีพวกกลิ่นของมูล
อืม
อ่ามีมูลสัตว์อยู่นะครับมีแหล่งอาหารอะไรเงี้ยครับมันก็จะต้องมีไอ้พวกแมลงเป็นปกติ
อืม อ๋อก็คือสามารถเอาไปผสมน้ำนี่เป็นโฮปการ์ดนะครับเป็นสินค้าที่มีความเข้มข้นสูงนะครับสามารถป้องกันโรคแมลงไอ้พวกแมลงนะครับพวกเหลือบไร ยุงต่างๆได้เอาไปผสมน้ำฉีดพ่นตัวสัตว์ได้เลย นะครับอันเนี้ยที่สำคัญคืออะไรนะฮะ
ใช่ครับ
มันไม่เป็นพิษและไม่ใช่สารเคมีสามารถสัมผัสได้ตัวสัตว์ได้โดยตรง หรือแม้กระทั่งสัมผัสด้วยตัวคนเองที่ทำการฉีดพ่นแล้วที่สำคัญไม่มีสารตกค้างและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับผม 3-4 ตัวที่ใช้ในฟาร์มแพะอยู่นะครับ
ครับ
เขามีความรู้สึกยังไงฮะของคุณเจมส์เนี่ยมีในการใช้สินค้า TPI เนี่ย
แกค่อนข้างพอใจเลยครับเพราะว่ามันทำให้เลี้ยงแล้วมันโตเร็วขึ้นนะครับ
โอ้
แล้วก็เรื่อง ต้นทุน ก็จะลดน้อยลงนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าซินไบโอติกของเราก็ราคาไม่สูงมาก
อืมเอ๊ะผมถามย้อนหน่อยฮะมันโตเร็วเนี่ยขนมันเป็นยังไงแพะเนี่ยต้องขนสวยไหม
ครับ เอ่อของฟาร์มแกขนสวยมากครับ
เออมันจะเลื่อมๆมันใช่ไหม
เรื่องมันใช่ครับนุ่ม
อ๋อ ก็คือมันโต นะแสดงว่าถ้ามันขนดีแสดงว่าสารอาหารมันดูดครบหมดแล้วการเจริญเติบโตทางด้านผิวหนังอะไรมันดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ระยะเวลาที่โตเร็วเนี่ยมันสั้นกว่าคนอื่นเวลาขุนเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่าครับ
คือเมื่อก่อนอาจจะใช้เวลาสมมตินะฮะ50 โลอาจจะใช้เวลาไอ้15 โลใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนครึ่งสมมตินะครับแต่ถ้าใช้ตัวนี้อาจจะย่นแล้วเวลาอาจจะเหลือแค่เดือนเดียวก็ได้15 โลแสดงว่ามันโตไว
โตเร็วใช่ครับ
ถูกไหมโตเร็วขึ้นนะครับคือย่นคือทำให้มันโตไวนั่นเองนะครับผลสวยนะครับแล้วได้น้ำหนักดีนะครับ
ครับ น้ำหนักดีแล้วก็ สามารถแบบโตไวแล้วก็สามารถ ให้มันเอาไปขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เร็วขึ้นนะครับ
อ๋อถ้ามันโตไวก็เขาก็สามารถจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เร็ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เขา ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าภาคภูมิใจกับการใช้สินค้า TPI เลย
ใช่ครับ
นะครับซึ่งวันนี้คุณเจมส์ก็ได้เลือกมาถูกทางเลยเลือกสินค้า TPI เนี่ยใช้ในกระบวนการเลี้ยงแพะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับจากประสบปัญหาท้องอืดนะ แล้วเราก็เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์แล้วแก้ปัญหาให้เขาได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ก็ได้สาระความรู้มากมายในการเลี้ยงแพะนะครับโดยใช้สินค้า TPI นะครับจากฟาร์มที่มีปัญหากลายเป็นฟาร์มที่มีมูลค่าที่สร้างมูลค่าแล้วเขาเรียกว่าผลกำไรที่งอกงามที่ดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณอรรถพลเตียวเยนะครับที่ได้ให้ความรู้ทางเกษตรกรไทยผู้เลี้ยงแพะนะครับสำหรับวันนี้รายการเปิดโลก TPI เวลาหมดแล้วครับ พบกัน โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ